สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ D Home Living พาท่านผู้ชมมาชมบ้านน็อคดาวน์สวยๆกันอีกเช่นเคยครับ พบกันวันนี้กับโครงการของมาริษาแลนด์ ตั้งอยู่ที่พระรามห้า นนทบุรีครับ เป็นแบบบ้านไออุ่น สไตล์ English Cottage ซึ่งขนาดของตัวบ้านกว้างอยู่ที่ หก เมตร แล้วก็ยาวอยู่ที่ เจ็ด เมตร มีระเบียงหน้าบ้านตรงนี้นะครับที่ท่านผู้ชมได้เห็นกว้างอยู่ที่ สองจุดห้า เมตร แล้วก็ยาวอยู่ที่ เจ็ด เมตร เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมเดินชมบรรยากาศรอบๆตัวบ้าน แล้วก็บรรยายเกี่ยวกับตัวบ้านไปพร้อมๆกันครับ สำหรับโซนด้านหน้าที่ท่านผู้ชมได้เห็นตรงนี้ก็จะเป็นโซนม้านั่ง ที่เอาไว้นั่งเล่นนะครับ ซึ่งบ้านหลังนี้ พี่นกนะฮะที่เป็นเจ้าของบ้าน แกได้เอาบ้านมาติดตั้งไว้ตรงสวน เอาไว้นั่งเล่นพักผ่อน อ่าแล้วก็มีเพื่อนๆมาเที่ยวมาแฮงเอาท์ประมาณนั้นนะครับ เป็นเรือนรับรอง อ่าสำหรับตัวผนังที่ท่านผู้ชมได้เห็นตอนนี้ก็จะเป็นผนังของ เอส ซี จี ผนังสมาร์ทบอร์ดนะครับ หนาอยู่ที่ แปด มิลลิเมตร ลายเซาะร่อง วางในแนวตั้งแบบนี้ ภายในก็ประกบด้วยผนังสมาร์ทบอร์ด เอส ซี จี หนา แปด มิลลิเมตร เช่นกัน ในส่วนของหลังคาเองก็จะเป็นหลังคา shingle roof ซึ่งเหมาะกับตัวบ้านสไตล์ English Cottage แบบนี้มากๆเลยนะครับ จริงๆแล้วถ้าเป็น หลังคา Metal Sheet ก็สามารถใช้ได้เช่นกันครับ ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับความพอใจของลูกค้าที่จะต้องการหลังคาเป็นแบบไหน ซึ่งที่ผมเคยไปรีวิวมานะครับ แบบบ้านของตายายที่จังหวัดเพชรบูรณ์ แกก็ใช้เป็นหลังคา Metal Sheet แกบอกว่าหลังคา Metal Sheet เหมาะกับตัวบ้านที่แกไปติดตั้งมากกว่า shingle roof นะฮะ เพราะว่าพื้นที่แถวนั้น ดินฟ้าอากาศลมฝน แรงมาก ถ้าเป็นหลังคา shingle roof แบบนี้ก็อาจจะรับไม่ไหว แกก็เลยใช้แบบนั้นแทนครับ ก็มาชมข้างหน้าระเบียงกันต่อครับ หน้าระเบียงที่ผมแจ้งไปก็กว้างอยู่ที่ สองจุดห้า เมตร ยาวอยู่ที่ เจ็ด เมตรนะครับ แล้วก็ตัวพื้นนะฮะ ปูทับด้วยสมาร์ทบอร์ด เอส ซี จี หนาถึง สิบหก มิลลิเมตรเลยนะฮะ แล้วก็ปูทับด้วยพื้นไม้เทียมแบบนี้ แล้วก็ทาสีนะครับ ตามที่ลูกค้าต้องการ สีที่ทาก็จะเป็นสีบีจนะครับ ตัดกับสีของตัวบ้านที่เป็นสีขาว ทำให้ดูมีมิติสวยงามมากยิ่งขึ้น สีของตัวบ้านเองก็ใช้เป็นสี ที โอ เอ นะครับ อายุการใช้งานนับ สิบ ปีสบายหายห่วงเลยล่ะครับ เรามาดูบรรยากาศข้างในตัวบ้านกันต่อครับ ผมแจ้งนิดนึงนะครับ สำหรับตัวประตูหน้าต่างเองก็จะเป็นประตูหน้าต่าง ยู พี วี ซี ของมาริษาแลนด์ผลิตเองครับ ตามที่ผมเคยแจ้งไว้ทุกคลิปครับ สำหรับห้องอาภายในห้องนะครับ ก็จะแบ่งเป็น หนึ่ง ห้องโถง แล้วก็ขวามือตะกี้นะครับ ก็จะเป็น หนึ่ง ห้องรับรอง ข้างหลังก็จะเป็นหนึ่งห้องครัวแล้วก็หนึ่งห้องน้ำครับสำหรับความสูงของฝ้าเองสูงอยู่ที่ สามจุดเจ็ด เมตรเลยนะครับทำให้บ้านหลังนี้มีความโปร่งโล่งสบายมากยิ่งขึ้น สามารถติดตั้งแอร์แบบนี้ได้อย่างปกติเลยนะครับ แต่ว่าผมแจ้งนิดนึงนะครับสำหรับฝ้าที่มีความสูงแบบนี้ การใช้แอร์ก็อาจจะสิ้นเปลืองกันสักนิดหนึ่ง ก็ลองเป็นข้อมูลพิจารณาดูนะครับ ว่าต้องการ ความโปร่งโล่งสบายหรือประหยัดแอร์ก็ไม่ว่ากัน ทีนี้ผมจะพามาดูข้างในตัวห้องรับรองนะครับ ภายในห้องรับรองมีความกว้างอยู่ที่ สาม เมตร ยาวอยู่ที่ หก เมตร แล้วก็มีการจัดเรียงเฟอร์นิเจอร์ประมาณนี้นะครับ ให้ท่านผู้ชมได้เห็นเป็นแนวทางในการจัดบ้านไปในตัวด้วยนะครับ สำหรับผนังภายในตัวบ้านที่ท่านผู้ชมได้เห็นลวดลายตรงนี้ ก็จะเป็นผนังวอลเปเปอร์นะครับ ที่ทางด้านพี่นกนำมาติดตั้งเอง เรามาชมในส่วนของห้องโถงกันต่อครับ ห้องโถงรวมกับห้องครัวแล้วก็ห้องน้ำขนาดความกว้างอยู่ที่ สี่ เมตร ความยาวอยู่ที่ หก เมตร ภายในก็จะตกแต่งด้วยวอลเปเปอร์แบบนี้ สร้างความสวยงามให้กับตัวบ้านมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับตัวเฟอร์นิเจอร์เองนะครับ ก็จะใช้เป็นเฟอร์นิเจอร์แบบ built-in ซึ่งทางด้านพี่นกก็ นำช่างมาติดตั้งเองนะครับ การติดตั้งก็ไม่ยากนะฮะ หาจุดหาตำแหน่งในส่วนของโครงเหล็กแล้วก็ยิงสกรูยึดเข้าไป ซึ่งจริงๆแล้วทางด้านมาริษาแลนด์เองก็มีตัวเฟอร์นิเจอร์ built-in แบบนี้เช่นกัน แต่พี่นกแกชอบสไตล์แบบนี้ก็เลยเอามาติดตั้งเองครับ ตรงข้างนอกตรงนี้ก็จะเป็นประตูทางออกนะครับ เพิ่มความสะดวกสบายให้กับตัวบ้านหลังนี้มากยิ่งขึ้นครับ เดี๋ยวเราไปชมในโซนของห้องน้ำกันต่อครับสำหรับห้องน้ำของบ้านหลังนี้มีขนาดความกว้างอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ แล้วก็ยาวอยู่ที่ สอง เมตรนะครับ มีการปูพื้นด้วยกระเบื้องเซรามิกแบบนี้ แล้วก็ตัวผนังเองก็ปูด้วยกระเบื้องเซรามิกสุดผนังเช่นกันนะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์การใช้งานที่ครบครันเลยล่ะครับ เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศรอบๆข้างในตัวบ้านเพิ่มเติมอีกกันสักนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ท้ายคลิปเดี๋ยวผมจะพูดคุยเกี่ยวกับรายละเอียดต่างๆนะครับ เผื่อเป็นข้อมูลให้กับทางด้านท่านผู้ชมได้ ตัดสินใจนะครับในการซื้อบ้านกันอีกทีนะครับ มาพูดคุยกันเพิ่มเติมท้ายคลิปกันสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับบ้านหลังนี้เองพี่นกก็มีการดูการรีวิวช่องของเรานะครับ D Home Living ก็มีความชอบพอนะครับ แกบอกว่าช่องของเราเนี่ยมีการพาไปรีวิวบ้านจริงๆ การติดตั้งให้กับลูกค้าจริงๆนะครับ ไม่ใช่การถ่ายที่ โรงงานอย่างเดียวนะครับ ซึ่งก็เป็นข้อมูลที่ทำให้ทางด้านพี่นกมีการตัดสินใจซื้อบ้านง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้แกก็เคยไปดู บ้านการจัดแสดงต่างๆหรือเจ้าอื่นเช่นกันนะครับแต่แกบอกว่าแกชอบสไตล์การรีวิวของเราชอบ บ้านที่ผมรีวิวแบบนี้ซึ่งเหมาะกับตัวสวนของแกพื้นที่ของแกมากกว่านะครับแกก็เลย มาติดต่อ กับมาริษาแลนด์แล้วก็มีการออกแบบเพิ่มเติมด้วยนะครับสำหรับบ้านหลังนี้ก็มีขนาดใหญ่นะครับเพราะว่า แบ่งเป็นสามส่วนด้วยกันนะครับส่วนแรกเลยก็จะเป็นส่วนของห้องโถงนะครับห้องโถงห้องครัวห้องน้ำนะครับหนึ่งส่วนส่วนที่สองก็จะเป็นในส่วนของห้องรับรองนะครับหนึ่งส่วนแล้วก็มีข้างหน้าก็จะเป็นในส่วนของระเบียงข้างหน้าแบ่งเป็นสามส่วนแบบนี้นะครับการออกแบบก็ พี่นกก็ออกแบบจนกว่าแก พอใจนะครับซึ่งแกบอกว่าที่นี่การออกแบบเนี่ยตามใจลูกค้ามากๆเลยนะครับตอบโจทย์ของแกมากนะครับเพราะว่าฟังก์ชันการใช้งานในแต่ละหลังนะครับขึ้นอยู่กับว่าลูกค้าต้องการแบบไหนยังไง ก็ทางด้านมาริษาแลนด์เองก็สามารถที่จะตอบโจทย์ให้กับลูกค้าได้เป็นอย่างดีเลยละครับ ในส่วนของตัว บ้านนะครับราคาบ้านหลังนี้อยู่ที่ แปดแสน บาทนะครับไม่รวมค่าขนส่งและไม่รวมค่า ฐานรากนะครับถ้าลูกค้าให้ทางมาริษาแลนด์จัดการตัวฐานรากให้ด้วยก็คิดเพิ่มเติมนะครับก็มี service ให้กับลูกค้าอยู่แล้วนะครับสำหรับราคาค่าขนส่งเองนะฮะอยู่ที่กิโลเมตรละห้าสิบบาทถ้าเป็นหลังใหญ่ๆแบบนี้การขนส่งก็ต้องใช้สองคันนะฮะไปคันเดียวไม่หมดทางมาริษาแลนด์เองก็จะคิดราคาเป็นราคาเหมาแบบนี้ก็จะถูกกว่านะครับสามารถที่จะเช็คค่าขนส่งได้นะครับท่านผู้ชมก็ลองคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนะครับเดี๋ยวผมก็จะเช็คราคาค่าขนส่งแล้วก็ตอบกลับเข้าไปให้นะฮะสามารถขนส่งทั่วไทยเลยนะครับขนส่งแล้วก็ติดตั้งได้ได้ทั่วไทยเลยนะครับท่านผู้ชมก็ลองเข้ามา คอมเมนต์ดูนะครับท่านผู้ชมที่อยู่ใกล้ๆในโซนตรงนี้ก็สามารถมาเยี่ยมชมโรงงานได้เช่นกันแถวตลิ่งชันเปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับ แปดโมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็นประมาณนี้นะครับก็ลองมาเที่ยวมาแวะมาชมดูกันก่อนก็ได้นะครับมาดูแบบแล้วก็มาดูโรงงาน ของจริงกันก่อนนะครับว่ามีความน่าเชื่อถือมากน้อยเพียงใดนะครับก็มาตัดสินใจกันอีกทีนะครับสำหรับท่านที่อยากออกแบบเพิ่มเติมก็สามารถที่จะมาออกแบบได้นะครับก็ที่สำคัญออกแบบฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายทางเฮียใจดีนะครับก็ออกแบบจนกว่าลูกค้าจะพอใจว่าอย่างนั้นเลยนะครับ ในส่วนของการรับประกันเองโครงสร้างบ้านนะฮะรับประกันอยู่ที่ ห้า ปี แล้วก็การรั่วซึมอยู่ที่ หนึ่ง ปี หลังจาก service ห้า ปีหรือ หนึ่ง ปีแล้วถ้ามีการรั่วซึมหรือมีปัญหาใดๆก็สามารถที่จะ ติดต่อทางด้านมาริษาแลนด์เพิ่มเติมได้เช่นกันนะครับอาจจะมีค่าใช้จ่ายเล็กๆน้อยๆนะครับตรงนี้เราก็ service ให้กับลูกค้าได้เต็มที่นะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ครบถ้วนนะครับแต่ว่าสำหรับท่านที่อยากสอบถามเพิ่มเติมก็ลองคอมเมนต์มาสอบถามกันได้นะครับเดี๋ยวผมก็จะตอบคอมเมนต์ให้กับท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ